สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำขนมปังแบบไม่ต้องนวดนะคะขนมปังที่ได้จะนุ่มมากเลยนะคะนุ่มสุดๆเลยค่ะเนื้อเนียนนุ่มมากค่ะขนมปังสูตรนี้เป็นขนมปังสูตรหนึ่งที่เราทำทานบ่อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ผสมของเหลวก่อนนะคะนม น้ำตาล ถ้าหากว่าใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะแต่ถ้าหากว่าใช้เนยจืดก็ให้ใส่เกลือไป1ช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็ยีสต์ค่ะ วิธีนี้เราจะไม่พักให้ยีสต์ขึ้นนะคะเพราะว่ายีสต์ใหม่ค่ะถ้าหากว่าเก็บไว้นานไม่แน่ใจให้พักทิ้งไว้ก่อนนะคะรอดูว่ายีสต์ใช้ได้หรือเปล่าถ้าหากว่าพักไว้10นาทีแล้วขึ้นฟองน้อยเกินไปก็ใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์2ฟองหนึ่งค่ะ คนให้เข้ากันไว้เลยค่ะ อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ แป้งขนมปัง320กรัมค่ะแล้วก็นมผง30กรัมถ้าหากว่าไม่มีนมผงนะคะไม่ต้องใส่ค่ะให้ใช้แป้งทั้งหมดเป็น350กรัมเลยนะคะ แล้วก็เทใส่ไปในส่วนผสมของแป้งนะคะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเนยละลายลงไปเลยค่ะ คนให้เนยเข้ากับเนื้อแป้งนะคะ แล้วก็พักแป้ง20นาทีนะคะปิดไม่ให้โดนอากาศนะคะ หลังจากพักแป้ง20นาทีแล้วนะคะ เราก็จับยืดแล้วก็พับอย่างเงี้ยค่ะ จับแป้งยืดแล้วก็พับลงไป ประมาณ20ครั้งนะคะ เราจะทำให้หน้ามันเนียนนะคะ ทำ20ครั้งครบแล้วค่ะ ก็จะได้แป้งโดที่เนียนขึ้นค่ะ พักแป้งต่ออีก20นาทีนะคะ พักแป้งผ่านไปอีก20นาทีนะคะแล้วก็ยืดพับแป้งอีกเหมือนเดิมนะคะ20ครั้งค่ะ จับแป้งเนี่ยค่ะแล้วก็เขย่าให้แป้งยืดแล้วก็พับ แล้วเราก็กดไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแบ่งแป้งค่ะ หลังจากพักแป้งครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาแบ่งแป้งค่ะ ไล่ฟองอากาศออกก่อนนะคะ นี้เราไม่ชั่งนะคะ เพราะว่าเราทำทานเอง กะเอาค่ะ จะแบ่งแป้งกี่ส่วนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่2พิมพ์นะคะ พิมพ์ละ2ก้อน บีบไล่ฟองอากาศแล้วก็ รวบไว้ข้างล่างนะคะ ก็ดึงให้ผิวหน้าตึงๆ เราจะพักแป้งไว้รอบนี้ 15 นาทีนะคะ พักครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เตรียมพิมพ์นะคะ เราจะใส่2พิมพ์ พิมพ์ละ2ก้อนนะคะ เอาเนยหรือน้ำมันทาพิมพ์ให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีดแป้งนะคะ จะเอา ดันไปด้านข้างก่อนค่ะ เอาลมออกก่อนนะคะ ก็เอาโรยแป้งนิดหน่อย อย่าโรยเยอะมากนะคะ เดี๋ยวขนมปังจะกระด้างเกินไป นี่เราก็จะรีดเพื่อที่จะไม่ให้มีอากาศนะคะ ถ้าไม่มีที่ม้วนใช้ มือเนี่ยค่ะ ดันอย่างนี้ได้ ไล่ฟองอากาศออกให้หมดเลยนะคะ ม้วนแล้วก็ดันเข้าไปนะคะ ม้วนแล้วก็ดัน ม้วนแล้วก็ดัน แล้วก็จะมาม้วนอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ขนมปังเนื้อเนียนนะคะ ถ้าไม่มีฟองอากาศด้านในขนมปังเนื้อจะเนียนมากค่ะ แล้วก็เก็บข้างล่าง มาวางอีกด้านหนึ่ง หรือเราจะม้วนแบบนี้ก็ได้นะคะ ไล่ลมออกแล้วก็ม้วนดึงแป้งลงมาที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เก็บแป้งขนมปังทำให้หน้าขนมปังตึงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่านะคะ พักประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ คุมไว้ไม่ให้โดนลมนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ แล้วก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว จะใช้ไข่ไก่ผสมนมสด หรือว่าผสมน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ทาหน้าขนมปังเวลาอบออกมาเสร็จแล้วจะขึ้นเงาสวยนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเนยละลายทาก็ได้ค่ะ นำไปอบเลยค่ะ ต้องวอร์มเตาอบไว้อย่างน้อย 10 นาทีนะคะ ที่ 160 องศาค่ะ ขนมปังเราปั้นก้อนไม่ใหญ่นะคะ เราก็จะอบแค่ประมาณ 25 นาทีนะคะ ถ้าหากว่าทำเป็นลูกใหญ่ก็จะอบประมาณ 30 นาทีค่ะ ใช้ไฟบนล่างค่ะ แล้วก็นำมาผึ่งบนตะแกรงไว้นะคะ ขนมปังก็อุ่นแล้วนะคะ แล้วก็จะฉีกเนื้อข้างในมาดูนะคะว่าเนื้อ นุ่มขนาดไหน เนื้อแน่นแล้วก็เนียนมากเลยค่ะ นุ่มมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไป และสามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ